สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวเลโก้ยี่ห้อ วาย จี นะครับ ก็ตัวนี้เป็นคาโนทอรัสนะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้เลย มาดูด้านจุดขยับกันก่อนเลยนะครับ หัวก็เหมือนเดิมเนาะ เหมือนกับคลิปที่แล้ว แขนก็ขยับได้จริงๆมันต้องแขนแบบนี้ ขา ขยับได้นะครับ อันนี้ก็เหมือนกัน ก็วิธีทำให้มันตัวเตี้ยลงนะครับ ก็คือทำอย่างนี้ครับ ก็ไม่ต้องเอาขาตัวอะไรมาเปลี่ยนนะ ก็อย่างนี้เลย ก็มันอาจจะดูแปลกๆนะครับ ก็ทำให้มันตัวเตี้ยลงอะเนาะ มันจะได้ดูสมจริงหน่อย คงไม่เป็นไรหรอก นี่นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ อาจจะดูแปลกๆนะครับ หรือไม่ก็ใช้ เอิ่ม คอสตอมก็ได้นะครับ จะคอสตอมขึ้นมาเองก็ได้ แต่ผมใช้อย่างนี้ ก็ตัวเตี้ยกว่าละ นี่นะครับ ก็ขอจบการรีวิวไปเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย